วันนี้มาพูดถึง Okuma Similan Pro ครับ คัน jigging หก ฟุตต่อโคน ดูมันจาก คนผมไปใช้มาแล้ว เหมือนคนจะบูลลี่มันว่าเป็นคันเหยื่อปลอม อืมอืม เห็นไหม ประมาณนี้ครับ คัน มันบอกว่า line weight ประมาณห้าสิบ ถึงร้อยนะครับ ผมสั่งซื้อมาจาก แอปช้อปปิ้งออนไลน์ คันต่อโคนหกฟุต สวยๆ ราคาเบาๆ รีซีทฟูจิ มีคำว่าโอคุมะ คำว่าโอคุมะอยู่ ดาบ จากไปใช้มา ก็ ผมว่าก็เหนียวดีนะ เนี่ยต่อโคน แต่ส่วนตัวไม่ชอบตูดมันเท่าไหร่ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบตูดมันเท่าไหร่มัน เหมือนมัน เวลาเอาปักที่เอว เวลาเย่อปลา มัน เป็นตัวเนี้ยมันเจ็บ ก็อย่างว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เรา <laughs> ใช้อัด แบบนี้ละมั้งครับ มีซีดหมุนไม่ทำความสะอาดเลยเพิ่งใช้มาสดๆร้อนๆเมื่อวาน แล้วก็ได้มาไม่นานนี้เอง ผมใช้โค้ดสั่งมัน พันต้นต้นพัน ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดู action มันครับ ว่าผมใช้ มีคลิปถ่ายไว้อยู่คลิปหนึ่ง แต่ไม่ใช่ปลาใหญ่ แต่ปลาใหญ่ลองแล้วก็ action สระอาได้ครับ แต่ก็
ดูดู action คันนะ โค้งสวยไหม
โค้งสวย
หัวเข่าไหมเนี่ย อยู่อยู่ เอา อยู่ ออกมา มาเอาปลาขึ้น
ไม่แน่ใจว่ามันมันก็คงไหวแหละ แต่มัน มัน power lift มันก็ นะ มันก็ช่วยได้ได้ดี แต่บางทีมันก็มีแอบใจหวั่นๆว่า มันจะไหวไหม เพราะ มัน คันเล็กมาก เล็กเล็กจริงๆ ถ้าให้เทียบกับ ถ้าไม่บอกว่าเป็นคันจิกอะผมอะ คิดว่าเป็นคันตีเหยื่อปลอมเลยเว้ย คือ โอ้โห ขนาดใช่เลย เนี่ย เป็นน่าจะเป็นกราไฟตันผมไม่แน่ใจเรื่อง วัสดุมันเท่าไหร่นะ ไกล เลียง เผื่อใครอยากได้ ประเทศปลาบึก อัดบึกเล่นผมว่า คันนี้ในราคาพันต้นๆในแอปช้อปปิ้งออนไลน์พร้อมโค้ดลด ผมว่าก็น่าโดนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะหาคันใหม่มารีวิวให้ดูอีก จะซื้อมาใช้ก่อนคันนี้ใช้แล้ว ก็บอกได้ว่าดีครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้อัดปลาใหญ่ก็คง เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยววันไหนได้มีโอกาสได้ไปอัดปลาใหญ่ ที่แบบ สามสิบโล up สี่สิบโล up เดี๋ยวจะลอง มาพูดกันอีกทีนะครับ อันนี้เอามาให้ดูเพราะว่า ผมไปตกที่ระเบียงเคียงน้ำเนี่ยมันจะเจอไซส์ สิบสาม สิบเจ็ด เต็มที่ที่เจอเคยเจอมาก็คือยี่สิบเอ็ดแต่เขาว่ามีปลาใหญ่แต่ผมหา พยายามหาไม่เจอส่วนมากจะเจอไซส์ สิบห้า สิบหก ส่วนมากเจอไซส์สิบหกโล ตัวมันก็โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอที่ใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวค่อย มาพูดให้ฟังอีกทีหรือได้ไปบึงที่ มัน มีปลาใหญ่กว่านี้ ไม่ใช่ว่าที่ระเบียงมันไม่มีปลาใหญ่นะผมหาไม่เจอ เดี๋ยวหรือถ้าหาเจอเดี๋ยวผม เอาคลิปมาให้ดูครับ ว่า action มันจะเป็นยังไง นี่ก็เดี๋ยวรอมีคันใหม่เดี๋ยว เอาไป test มาแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ Okuma Similan Pro